สี่สิบ ร้อยถอน อื้อหือเนี่ยความดีงามของ Mazda เร็วประมาณนึง เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวผมกล้าเติมคันเร่งด้วยโคตรมั่นใจนะนี่ความเร็วประมาณนึงนะคุณผู้ชมผมเร่งให้ดูโอ้โหแรงอยู่นะแรงอยู่นะมัน firm มันกระชับแต่มันก็แลกมากับความที่ตึงตังตึงตังพอสมควรสาม สอง หนึ่ง พวงมาลัยขับง่ายและเสียงลมเนี่ยร้อยยี่ก็เข้ามาแล้ว Mazda Radar Cruise รวมไปถึงเนี่ย Blind Spot ติดแล้วแจ้งเตือนเฉพาะเวลาเราออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะนี่ตาบริโภคน้ำมันเนี่ย เก้าจุดสาม ถึง สิบ คือชอบขับรถเนี่ยก็ชอบแต่ถ้าเกิดชอบความนุ่มนวลย้อยๆเนี่ยอาจจะไม่ชอบ ชวบกลับมาพบอีกครั้งนะช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปลองขับ Mazda CX-3 สองจุดศูนย์ PROACTIVE นะครับเป็นรุ่น model year ที่ขายล่าสุดนะตอนนี้เลยเป็นตัวท็อปสุดนะครับราคาค่าตัว เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นนี้ก็อย่างที่เข้าใจกันดีนะครับเจ้า Mazda CX-3 เนี่ยก็คือตัว Mazda สอง ยกสูงมีความเป็น cross มากขึ้นก็คือ ground clearance หรือจุดต่ำสุดเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ มิลนะสูงกว่าพวกรถเก๋งกับอะไรนิดนึงก็จะลุยได้เยอะกว่านั่นเองโดยเจ้า CX-3 คันนี้นะครับมาพร้อมเครื่อง Skyactiv G นะครับเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบนะหนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ torsion beam ดิสเบรกสี่ล้อด้วยแล้วก็ความที่เป็นตัวท็อปนะเพราะใส่ i-Active Sense มาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Mazda Radar Cruise Blind Spot กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าด้านหลังอะไรครบหมดเลยแล้วก็ตัว Lane Keep มีมาให้ด้วยแต่ยังไม่ได้เป็น Lane Keep เต็มระบบรุ่นนี้น่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวจะพาไปลองขับกันนะครับคลิปนี้จะได้รู้กันถึงเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์การขับขี่ช่วงล่างนะครับการเก็บเสียงระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆเช่นเคยก่อนจะไปชม พี โอ วี กันเดี๋ยวผมพาเดินทัวร์รอบคันแบบคร่าวๆนะครับย้ำเตือนนิดนึงแล้วกันว่าถ้าเกิดอยากชมรีวิวจัดเต็มเนี่ยย้อนกลับไปดูได้คลิปก่อนหน้านี้แล้วก็ พี โอ วี กลางคืนถ่ายมาให้ชมเหมือนกันตามสไตล์เลยตัวนี้นะฮะเป็นตัว model year ใหม่ก็จะมีการเพิ่มเติมสี Poly Metal Grey สำหรับตัว CX-3 มีมาให้แล้วนะครับก็เป็นสีเทาๆแบบนี้สวยงามตามแบบฉบับ Mazda นะจะเข้มๆนะแล้วก็ตัวดีไซน์ต่างๆฝากระโปรงยกยกบายกสันมานะครับชุดโคมไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะตัว Daylight ก็จะลากยาวตั้งแต่ตรงนี้ไปจรดตรงนี้ส่วนไฟหน้าแสงสีขาวเปิดปิดออโต้นะชิ้นด้านล่างตรงนี้ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกแสงสีขาวมีมาให้แล้วก็ตัว Minor Change ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเพิ่มตัวคิ้วโครเมียมมา ก็จะเสริมให้รถยนต์ดูเต็มขึ้นแล้วก็โคโดเวอร์ชันแรกนะครับเส้นสายแบบนี้กระจังหน้าแนวนอนโลโก้ Mazda ขนาดใหญ่นะครับติดตั้งพวกเรดาร์ตัว Mazda Radar Cruise นั่นแหละกล้องสามร้อยหกสิบองศา นะครับก็ตัว CX-3 ตัวนี้นะฮะก็คือตัวรองท็อปเก่าเขาดันตัว PROACTIVE ที่เป็นรองท็อปเก่าเนี่ยเพิ่มราคามา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่คุณได้ออปชันที่จัดเต็มมากขึ้นนะครับกลายเป็นตัวท็อปไปแล้ว นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบสำหรับรุ่นนี้เลยล้อ ล้อ สิบแปด นิ้วรัดด้วยยาง สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด โครเมียมเพิ่มเติมเข้ามานะแต่ก่อนจะเป็นแค่สีดำนะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ มีติดตั้งรอบคันเลยแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนอีกอย่างคุณผู้ชมนะครับพวกชิ้น part ตรงนี้ตรงเสา B จะเปลี่ยนเป็น glossy black ก่อนหน้านี้จะเป็นพลาสติกด้านๆเนี่ยเป็น glossy black หมดเลย นะครับแล้วก็รุ่นนี้ PROACTIVE มี sunroof มานะครับเสาอากาศ shark fin มาให้นะครับคุณดูสีเทาดิ กับล้อแบบเนี้ยเห็นปะ ล้อใหญ่นะ สิ่งที่เปลี่ยนอีกอย่างคุณผู้ชมตัวไฟท้าย แอล อี ดี Signature Guide ตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นเส้นแบบนี้แล้วก็มีวงกลมแต่ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้ปกติอยู่ตัวแบชตรงนี้เปลี่ยนเป็น Mazda เวอร์ชันใหม่ Skyactiv G เล็กๆแบบนี้อันนี้คือด้านท้ายเขา ดูตันนะคุณดูล้อคุณดูซีรีส์ยางอะไรต่างๆเนี่ย บึกมากเลยนะครับแล้วก็สีตัวถังแบบนี้นะตัวปลายท่อออกคู่ซ้ายขวาด้วย นะทีนี้เดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าว่าเจ้า ขุมพลัง Skyactiv G เครื่อง สองพัน นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าคันนี้ขับขี่เป็นยังไงยังสนุกสนานตามแบบฉบับ Mazda หรือไม่แล้วก็พวกระบบช่วยเหลือการขับขี่ใช้งานได้จริงเป็นไงนะครับภายในก็มีการเปลี่ยนนะก็เพิ่มเติมความหรูหราไม่ว่าจะเป็นแผงตรงนี้เหมือนตัว Mazda สอง หนังกลับสีเทาๆนะตรงนี้เป็นพลาสติกทำลวดลายแบบคาร์บอนตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์นะครับข้างบนจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปส่วนชิ้นตรงนี้เป็นพลาสติกทำลวดลายแบบโลหะ นะฮะแล้วก็ภายในเหมือนกันแผงแดชบอร์ดแดชบอร์ดนะครับแผงแดชบอร์ดตรงนี้ก็จะเป็นหนังกลับเหมือนกันซึ่งมันสวยมันสปอร์ตก็จริงแต่ถ้าเลอะน้ำทีรู้เรื่องนะฮะจอ เจ็ด นิ้ว Apple CarPlay Android Auto นะครับรองรับการเชื่อมต่อแบบ Wireless แล้วไม่ต้องเสียบสายคุณต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วก็ตัวท็อปขอบกรอบตรงนี้จะเป็นสีแดงเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยรวมไปถึง Facebook Fanpage Cokey P นะครับอ่าเปลี่ยนมุมกล้องมาที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปลองขับเจ้า Mazda CX-3 นะครับเป็นรุ่น model year ล่าสุดที่เขาขายตอนนี้นะแล้วก็เป็นตัวท็อปสุดเขาชื่อ สองจุดศูนย์ PROACTIVE นั่นเอง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องเบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับสี่สูบ Skyactiv G หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่ นิวตันเมตร เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลังเนี่ย torsion beam ดิสเบรกสี่ล้อนะรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ ตัวท็อปสุดของ CX-3 ก็จะชื่อ สองจุดศูนย์ Style ล้านกว่าๆใช่ไหมคราวนี้เขาตัดรุ่นนั้นออกแล้วเขาเอาตัว PROACTIVE ที่เป็นรุ่นรองท็อปเก่าเนี่ยมาเพิ่มราคาอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่ได้ออปชั่นเยอะขึ้น การตกแต่งรอบคันด้านนอกเนี่ยดูเต็มขึ้นล้อ two-tone diamond cut สิบแปด นิ้วนะครับหน้ากว้างใหญ่เลยทีเดียว สอง หนึ่งห้า นะครับแล้วก็ระบบ i-Active Sense ติดตั้งมาให้แล้วนะไม่ว่าจะเป็นตัว Mazda Radar Cruise หรือว่าที่เรียกกันว่า Adaptive Cruise Control นั่นแหละ Blind Spot มีมาให้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา รวมไปถึงตัว Rear Cross Traffic Alert เซ็นเซอร์กะระยะหน้า สี่ หลัง สี่ รวมไปถึงพวกระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ จัดเต็มเลย Airbag หก ลูก เอ บี เอส อี บี ดี Traction Control G Vectoring Control หรือ จี วี ซี ช่วยให้เข้าโค้งจิกขึ้นแล้วก็ลดอาการเมามีมาให้ด้วย รุ่นนี้มี City Brake ด้วย บอกนิดนึงว่าตัว Lane Keep เนี่ยเวลาออกนอกเลนเขาแจ้งเตือนเฉยๆเขาไม่ดึงกลับนะ เดี๋ยวมาลองขับกันดู หลายคนน่าจะทราบกันแล้วแหละว่า CX-3 เนี่ยมันก็คือตัว Mazda สอง ยกสูงนะครับ เป็นสไตล์ crossover คือไปทางขรุขระไปอะไรต่างๆได้ไกลขึ้น และที่สำคัญคือตัวถังเท่านี้เครื่อง สองพัน เดี๋ยวไปลองศูนย์ถึงร้อยเดี๋ยวไปลองขับให้ดูว่าคันเนี่ยน่าเล่นไหมนะ แต่ผมบอกก่อนเลยนะครับ เกริ่นไว้ก่อนเลยว่า เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ขนาดนี้ เออ ดูดีขึ้นตัว CX-3 ตัว model year ใหม่เนี่ยเขาจะเพิ่มรุ่น line up ใหม่ เริ่มต้นจะเป็น Base ใช่ไหมแต่ก่อนก็ขายดีแล้ว เจ็ดแสน กว่าๆคราวนี้เขาเพิ่มตัว Base Plus มาก็คือเอาตัวเริ่มต้นมาเพิ่มออปชันให้มันน่าสนใจ ไฟหน้า เซ็นเซอร์กะระยะรอบคัน อะไรต่างๆ cruise อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมัน แปดแสน ถ้าจำไม่ผิด แปดแสนหก หกพัน นะไม่ใช่หก หกหมื่น แปดแสนหกพัน บาท น่าเล่นน่าสนใจเดี๋ยวมีโอกาสเอามารีวิวแล้วก็ ทดสอบ พี โอ วี ให้ชมอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Base Plus นะ อันนี้เรามาดูตัวท็อปกันก่อน รุ่นนี้มีซันรูฟมาด้วยนะ เปิดปิดไฟฟ้า แล้วก็กระจกรอบคันก็เป็นแบบ green tint ก็คือออกแนวแบบสีชาชาสีเขียวหน่อย ก็กรองแสงนิดนึงแต่ต้องติดฟิล์มอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องติด ไปลองศูนย์ถึงร้อยกันเลยดีกว่า เหยียบเต็มร้อยเหมือนเดิม สาม สอง หนึ่ง สี่สิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ ร้อยถอน กูดูเข้าโค้งนี้ อือหือเนี่ย นี่คือความดีงามของ Mazda คุณผู้ชม แม้ว่าจะรถยกสูงนะ ground clearance หรือจุดต่ำต่ำสุดของรถยนต์เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ มิล เยอะกับพวกรถเก๋ง เยอะกับพวกรถบ้านนะครับ สูงมานิดนึงแหละ แต่ไม่ได้สูงจนเกินไปจนแบบว่า เฮ้ย มันโย่ง มันอะไรอย่างนั้น ผมว่าโอเคเลยนะครับ คือสไตล์ Mazda พวงมาลัย firm ช่วงล่างกระชับแน่นนะฮะ ไปตามสั่งเลย ระยะฟรีอะไรต่างๆเนี่ยน้อย ก็ยังยืนยันว่า เออ เข้าโค้งก็โค้งมั่นใจ และที่สำคัญคือมี จี วี ซี G Vectoring Control นะ ก็คือตัวกระจายแรงบิดนะ เวลาคุณเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันจะไม่บอกนะว่าตอนนี้ทำงานหรืออะไรนะ มันจะเป็นระบบที่มันทำงานเองเวลาเราเข้าโค้งหนักๆอ่ะนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีไปถึง จี วี ซี Plus แล้ว All New Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ หรือว่าจะเป็นตัว Mazda สอง ตัวใหม่ที่ขายตอนเนี้ยเป็น จี วี ซี Plus คือมันเนียนขึ้นนะครับ แล้วก็จุดสังเกตของรถ Mazda แทบจะทุกรุ่นเนี่ย เวลาคุณเบรกหนักๆ น่าจะไม่ค่อยทิ่ม นี่คือดีไซน์ที่เขาเน้นความ balance รถยนต์นะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเบรกไม่อยู่หรือเปล่า พอรถหน้าไม่ทิ่ม จริงๆไม่ใช่นะครับ คือเขาดีไซน์มาให้มันแบบมั่นใจอ่ะ อ่ะ เราไปลองยาวๆกันเลยไป นี่นะครับ ยาวๆ ไป เหยียบเต็มร้อย คุณดู อือหือ อือหือดูเสียง หนึ่งร้อย ไหนไหนทางโล่งเดี๋ยวผมขับประมาณร้อยนิดๆเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงให้ดูนะครับไปสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง เนี่ยคุณดูดิ ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ การซับแรงสั่นสะเทือนช่วงล่างต่างๆเนี่ย firm กระชับมากคือแบบเมื่อกี้เป็นเลนด้วยความเร็วสูงใช่ป่ะรถไม่มีอาการโคลงเลยนะครับขนาดที่เขาเป็นตัว crossover หรือยกรถยกสูงเนี่ยนะ นะการ firm การอะไรต่างๆดีกว่าซีดานบางรุ่นอีกนะฮะก็มีดีมีเสีย มัน firm มันกระชับแต่มันก็แลกมากับความที่แบบว่าเนี่ยตึงตังตึงตังพอสมควรนะครับสายขับรถชอบอยู่แล้ว นะนี่ความเร็วประมาณนึงนะคุณผู้ชมผมเร่งให้ดู อ่ะนี่ความเร็วประมาณนึงเลย ไม่พูดแล้วกันเท่าไหร่ดูเอาเอง ดูการเร่ง โอ้โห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 แรงอยู่นะแรงอยู่นะโอ้โห ดูอัตราเร่งและดูการเก็บเสียงนะครับการเก็บเสียงคือข้อสังเกตที่ผมพบนะหนึ่งแหละนะครับตัวถังเท่านี้ผมว่าการเก็บเสียงเขาปานกลาง คือแบบหนึ่งร้อยยี่สิบก็เริ่มเข้าแล้วแหละเสียงลมเริ่มดังเสียงอะไรแล้วที่สำคัญคือเสียงจากพื้นถนนเข้ามาเร็วเหมือนกันร้อยนิดๆมาแล้วเพราะว่าอะไรหนึ่ง ตัวถังเล็กล้อใหญ่ล้อสิบแปดนะหน้ากว้างสองหนึ่งห้าเนี่ยนะคุณดูดิเสียงอะไรต่างๆเนี่ยร้อยสิบผมว่าเริ่มมาแล้วและเสียงลมเนี่ยร้อยยี่ก็เข้ามาแล้วนะครับอันนี้คือข้อสังเกตบอกไว้ก่อนแต่ช่วงแบบออกตัวจนถึงร้อยนิดๆเนี่ยพอได้อยู่เครื่องเสียงคุยอะไรรู้เรื่องนะครับลำดับถัดมาพวงมาลัยคุณผู้ชมพวงมาลัย อี เอส พี ไฟฟ้าความเร็วต่ำออกตัวจนถึง หกสิบ เจ็ดสิบ น้ำหนักก็จะเป็นอีกอีกระดับหนึ่งคือมันเบาระยะฟรีมีไม่เยอะตามสไตล์รถ Mazda เลยระยะฟรีไม่เยอะมากพอคุณขับความเร็วสูงขึ้นมา เจ็ดสิบ แปดสิบ ขึ้นไปเรื่อยๆน้ำหนักเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ระยะฟรีนี่ก็จะหนืดคุณดูดิ อันนี้คือระยะฟรี แทบไม่มีเลยแต่มีมานิดนึงก็ช่วยให้แบบขับในเมืองนะครับไม่ได้เหนื่อยล้าจนเกินไปนั่นเองนะครับนี่ความเร็วประมาณนึงนะคุณดูผมเร่งแซงให้ดู เนี่ยเห็นปะ การเก็บเสียงเครื่องอาจจะแบบว่าคำรามเข้ามาเยอะหน่อยเพราะการเก็บเสียงนะครับคือปานกลางอ่ะไม่ได้ดีมาก นะดูเข้าโค้งตรงนี้เรามาดูกันว่าเข้าโค้งแล้วจิกตามสไตล์ จี วี ซี ไหม เนี่ยเห็นปะ คุณจะรู้สึกว่าเวลาเข้าโค้งแล้วหน้ามันจะไปเร็ว คือ จี วี ซี เขาช่วยนะครับให้หน้ามันจิกโค้งทำให้เราแบบเข้าโค้งได้มั่นใจอันเนี้ยดีจริงๆขึ้นโค้งขึ้นเขาไม่ค่อยเมานะครับเพราะว่าเวลาเรานั่งอยู่ในรถเนี่ยอาการโยนตัวเนี่ยน้อยน้อยอย่างเห็นได้ชัดเลย นะ ประมาณนี้พวงมาลัยขับง่ายนะครับความเร็วต่ำความเร็วสูงหนืดมั่นใจตามสไตล์ Mazda นะช่วงล่าง MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลัง torsion beam ถามว่ามันตึงตังไหมตึงตังตึงตังสไตล์ Mazda เลยคือเออเนี่ยมันตึกตักตึกตักตึกตักตลอดเลยแม้ว่าจะขับความเร็วต่ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วคุณดูการเลี้ยวนะ คุณดูการโคลงของรถ เนี่ย คือมันไปพร้อมกันทั้งรถเลยอ่ะมันไม่มันไม่ได้มีแบบว่าท้ายโยนโยนท้ายเยอะๆไม่มีเลย นี่คือ Mazda แล้วมันเป็นอย่างนี้ทุกรุ่นนะนะก่อนหน้านี้ผมเอาตัว ซี เอ็กซ์ แปด ซึ่งมันเป็นรถที่ใหญ่ที่สุดของ Mazda นะเป็น ซี เอ็กซ์ ห้า ที่ยาวขึ้นอ่ะท้ายโอ้โหยาวมากเลย ขับก็ไม่ได้ต่างจากนี้มากนะครับด้วยโมเมนตัมต่างๆ คือมันมันมันไหลกว่านี้แหละ แต่มันไหลในขณะที่แบบว่าผมรู้สึกมัน firm ขับโคตรมั่นใจเลย นะฮะไปไปกันต่อ นะเดี๋ยวขากลับผมปรับเป็นโหมดสปอร์ตแล้วเดี๋ยวลองพวกระบบต่างๆให้ดูนะครับคุณดูเนี่ยคุณดูพวงมาลัยดิเนี่ย เห็นปะ โคตรแบบโคตร firm อะนะก็ยังยืนยันอยู่ว่าขับรถก็ยังต้องชอบจริงๆนะครับใครขับรถเนี่ยชอบ Mazda แต่ข้อเสียหรือข้อสังเกตก็คือรถ Mazda แทบจะทุกรุ่น อย่างที่บอกห้องโดยสารเขาเล็กกว่าชาวบ้านเขา นะครับภายนอกภายในอะไรต่างๆเนี่ยมันสวยนะ แต่แค่แบบว่า เบาะแถวสองอะนะครับมันก็จะแบบว่านั่งไม่ค่อยสบาย Mazda สอง CX-3 คือมันเล็กเลยเอาง่ายๆ นะผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ผมยังนั่งแบบว่า ลำบากเลยอะนะครับก็ว่ากันไปนะแต่มันขับสนุกไง มันมีดีมีเสียแตกต่างกันไป รุ่นนี้ความปลอดภัย Airbag หก ลูก เอ บี เอส อี บี ดี Traction Control จี วี ซี มีมาครบ Idling มีจอดติดไฟแดง รถดับเครื่องเองก็ช่วยเรื่องความประหยัดไป เดี๋ยวรอก่อนทางโล่งๆ เดี๋ยวจัดให้ ขากลับปรับโหมดสปอร์ตกดตรงนี้ ปั๊บนะครับซึ่งโหมดสปอร์ตเนี่ยมันก็จะ บ่งบอกเลยว่ารถเนี่ยนะครับสปอร์ตขึ้น เพราะว่ารอบเครื่องมันค้าง นี่คุณดู คืออัตราเร่งผมว่าไม่ได้แตกต่างกันนะ ในการกดในการออกตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่คือสปอร์ตเนี่ยมันคือเวลาคุณถอนเท้าจากคันเร่ง รอบจะค้างรอเนี่ยคุณดูเข้าโค้งความเร็วประมาณนึง เนี่ยคุณดูดิ เนี่ยเนี่ย หน้าจิก ดีนักแล นี่คือความดีงามนะครับลำดับถัดมาเดี๋ยวลอง Mazda Radar Cruise หรือ Adaptive Cruise Control ล็อกความเร็วแปรผันตามคันข้างหน้าให้ดูใช้งานอย่างไร กดปุ่มนี้โหมด on จะมีรูปมาตรวัดขึ้นนะหลังจากนั้นคุณกดเซต ค้างแล้ว อันนี้คือ ผมขับอยู่ แปดสิบหก ผมกดปั๊บมันก็จะล็อกที่ แปดสิบหก แล้วความเนี้ยเพิ่มความเร็วลดความเร็วได้ทีละห้าเนี่ยบวกไป ผมกดสุดเลย เขาจะสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณผู้ชม นะครับ แต่พอดีคันข้างหน้าเนี่ยขับประมาณ เก้าสิบ กว่า มันก็จะแปรผันให้คันข้างหน้าเบรกเราก็เบรก เนี่ยมันก็จะอยู่ เก้าสิบ กว่านะครับ ถ้าคันข้างหน้าเร่งเราก็จะเร่งตามแล้วไปสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ที่เราเซตนะครับ แต่ Mazda Radar Cruise คันนี้ไม่ได้ช่วยเบรกจนรถหยุดนิ่ง คือติดไฟแดงคันข้างหน้าเนี่ยเบรกจนความเร็วเหลือประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถเราจะต้องเบรกเองนะฮะ ก็บอกไว้ให้ทราบกัน นะครับ ส่วนระยะห่างอันนี้ผมเซตใกล้สุดนะ ใกล้สุดประมาณนี้นี่ดูนะ นี่ผมไม่ได้เร่งไม่ได้เลยนะ ใกล้สุดประมาณนี้นะครับไกลสุดเนี่ยใกล้กับไกลมีทั้งหมดสี่ระดับ แล้วแต่ความพึงพอใจของคนขับเลยนะเนี่ยความเร็วเก้าสิบกว่าเก็บเสียงได้อยู่แต่รู้สึกว่าจากถนนเนี่ยเข้ามาเยอะนิดนึงนะเดี๋ยวผมลองระบบถัดมาให้ดูก็คือตัว Blind Spot นะครับจะโชว์ในส่วนของกระจกซ้ายขวารวมไปถึงตัว Head Up นะครับเขาจะบอกว่ารถด้านหลังเนี่ยสี่สิบห้าองศามีรถอยู่นะซึ่งคุณอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุนะครับมีประโยชน์ Blind Spot เนี่ยผมชอบหลายๆคันก็เริ่มมีกันแล้วรถเล็กก็เริ่มมีกันแล้วแต่ก็ต้องเป็นตัวท็อปตัวรองท็อปอะไรต่างๆก็ว่าไปเนอะเดี๋ยวลองระบบนี้ให้ดูกล้องสามร้อยหกสิบองศากดดูได้ระหว่างขับแต่มันจะติดแค่นี้คุณภาพพอใช้ได้เลยนะแต่แค่มันไม่ได้ชัดมากจอมันก็เล็ก มันจะติดประมาณ สี่ห้า วิ นะแล้วเวลาถอยหลังเกียร์ อาร์ มันก็จะติดเหมือนกัน นะครับซึ่งกล้องเนี่ย frame rate แล้วก็กลางคืนใช้ได้เลยนะแต่อย่างที่บอกมันไม่ได้ชัดมาก นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะลองตัว Lane Keep แล้วก็ตัว Blind Spot ให้ดูว่ามันใช้งานยังไงอันนี้คือระบบความปลอดภัย ของตัวรถยนต์ นะครับว่าเฮ้ย Blind Spot Blind ต่างๆนี่ เห็นป่ะ รถอยู่ด้านขวามันก็จะติดขึ้นมาซึ่งถ้าเกิดเวลามีรถอยู่ด้านขวาหรือด้านซ้าย แล้วมันไฟติดขึ้นอยู่แล้วคุณยังเปิดไฟเลี้ยวอยู่ว่าเฮ้ยคุณจะไปด้านนั้นน่ะเขาจะกระพริบแล้วเขาจะร้องเตือนเลยว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยน อันตรายนะฮะดูซิซ้ายติดไหม นี่ซ้ายไม่ติดนะครับอันนี้พบว่าเออ อาจจะ เป็นข้อสังเกตของรถยนต์นะจริงๆมันต้องติด blind spot มันต้องแบบทำงานได้ไวด้วยความปลอดภัยต่างๆมันต้องไวแต่เบื้องต้นเนี่ยจริงๆแล้วระบบอ่ะมันไวอยู่นะ นะมันอาจจะว่ากันไปนะอาจจะเป็นเรื่องแสงเรื่องอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ไปลองดูกันส่วนระบบถัดมาตัว Lane Keep นะมีมาให้ด้วยแล้วก็ แจ้งเตือนเฉพาะ เวลาเราออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ นะแต่จะต้องนี่ ผมลองให้ดู เห็นป่ะคือเวลาเราขับขับไปแล้วรถยนต์จับเลนถนนได้นะครับแล้วเวลาเราออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวก็ตึ๊ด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 บอกว่าอย่าออกเดี๋ยวเกิดอันตรายแต่ไม่ดึงกลับออโต้ไม่มีประมาณนี้มีมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบต่างๆเรียก Cross Traffic Alert จอดเข้าซองถอยออกมาเซ็นเซอร์กะ นะครับแจ้งเตือนให้เร็วกว่าเราเห็นแล้วก็ตามองได้ไกลกว่าเราเห็นนั่นเองนะครับก็มีมาครบเลย Active Sense ถือว่าเออโอเคอยู่ นะครับเดี๋ยวนี่ขากลับโหมดสปอร์ตจัดเต็มไป นี่ดูตาเร่ง มันไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดมากแต่มันก็เนี่ยดูดิ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดไฟเลี้ยวแล้วคุณออกนอกเลนมันไม่แจ้งเตือน นะตัว lane keep นะรวมไปถึงเนี่ย blind spot ติดแล้ว เป็นไฟติดขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวตรง head up ก็จะขึ้นด้วยนะครับว่าเฮ้ยตรงเนี้ยด้านข้างมีรถแต่ถ้าเกิดคุณเปิดไฟเลี้ยว เขาก็จะร้องเห็นป่ะ บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งออกเดี๋ยวไปชนเขานะ blind spot ซ้ายขวามี นะครับ แล้วก็สรุปโดยรวมเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Mazda CX-3 สองจุดศูนย์ PROACTIVE คันนี้ตัวท็อป เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมเครื่องเบนซิน Skyactiv G ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ ไม่มีเทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าแรงบิด สองศูนย์สี่ นิวตันเมตร นะครับ ก็ถือว่าจัดจ้านอยู่นะ ออกตัวต่างๆ อาจจะไม่ได้ว่าหลังติดเบาะมากทั้งหมดปกติโหมดสปอร์ตแต่เร่งทรงเร่งแซงไว้ใจได้ ระบบช่วงล่างก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลย Mazda firm กระชับออกแนวตึงตังด้วยซ้ำไป คือชอบขับรถเนี่ยก็ชอบ แต่ถ้าเกิดชอบความนุ่มนวลย้อยๆเนี่ย อาจจะไม่ชอบไปลองขับกันดูก่อนนะครับ การเก็บเสียง จนถึง หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้อยู่ แต่เกินจากนี้เริ่มดัง พวงมาลัยก็ขับง่าย ความเร็วต่ำก็น้ำหนักไม่เยอะคุณผู้หญิงขับได้แหละนะแต่ระยะฟรีเขาน้อยนิดนึง ส่วนความเร็วสูงเนี่ยมั่นใจเลยคุณดูดิ เนี่ย เนี่ยคุณดูดิ นะระบบ Active Sense Mazda Radar Cruise และความเร็วแปรผันตามข้างหน้ามีมาให้ Blind Spot กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไว้ใจได้ เซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลัง หน้าสี่หลังสี่มี City Brake ต่างๆ มี Lane Keep มีมาให้แต่ไม่ช่วยดึงกลับ แค่แจ้งเตือนเวลาคุณออกนอกเลนเท่านั้น อัตราบริโภคน้ำมันคันนี้เติมน้ำมันได้ถึง อี แปดสิบห้า ไปลองดูกัน ซึ่งอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยผมขับมานะครับมันจะอยู่ที่เนี่ย เก้าจุดสาม ถึง สิบ ต้นๆ ซึ่งผมขับแบบนี้นะ ทดลองความเร็วสูง ทดลองอะไรต่างๆ อัตราเฉลี่ยอยู่ประมาณเนี่ยเก้าประมาณ สิบ ผมว่าได้อยู่ ชิวๆ ใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้มาลงมาเร่งอะไรแบบผมเนี่ยมันขึ้น สิบ ต้นๆ สิบสาม สิบสี่ มีให้เห็นอยู่แล้ว สรุปว่ามันเหมาะกับใคร ผมว่าเหมาะกับคนที่แบบชอบขับรถ แล้วก็คือคุณมีทุนทรัพย์เยอะกว่า Mazda สองอะ เพราะว่ามันคือ Mazda สอง ยกสูง มันไปได้ไกลกว่า มันเจอทางถนนขรุขระเธอเจอเนินอะไรที่แบบ มันเป็นถนนปกติของประเทศไทยกรุงเทพอยู่แล้วแหละ ถนนเรียบๆหาได้ยากนะครับ เนี่ยดูเข้าโค้งนิดนึงก่อนจะสรุป เนี่ยมันเป็นถนนปกติประเทศไทยอยู่แล้วหาได้ยากเรียบๆเงี้ยมันไปได้แบบมั่นใจกว่า ไม่ต้องมากลัวว่าเฮ้ยรถจะติดเนิน ใต้ท้องจะคูดไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าความสูงจาก ground clearance เนี่ยร้อยหกสิบมิล นะดูเข้าโค้งดิเห็นป่ะเนี่ยผมกล้าเติมคันเร่งด้วย โคตรมั่นใจดูดิ นะครับก็ไปลองดูแล้วกันนะครับมันแพงกว่า Mazda สอง แต่คุณได้ Sizing Mazda สอง แต่เครื่อง สองพัน แล้วก็เป็นรถยกสูงนะครับ Active Sense จัดเต็มเลย เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ตัวถังแบบนี้แต่ทุนทรัพย์ไม่ถึงแล้วออปชันต่างๆ ไม่ได้ต้องการได้เยอะขนาดเนี้ย สองจุดศูนย์ Base Plus แปดแสนหกพัน เท่านั้นเองคุณได้แหละรถ CX-3 ที่เออขับขี่สนุกสนานแต่ออปชันก็ลดหลั่นกันไปนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาตัว Base Plus มารีวิวให้ชมด้วยเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่น่าสนใจหลายคนอยากชมกัน ชื่นชอบประการใดมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อย ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน และก็ที่ขาดไม่ได้นะครับช่องทาง Facebook Cokey P พิมพ์เหมือนกันเลยนะครับ C O K E Y แล้วก็เว้นแล้วก็ P ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวอนาคตเนี่ยอย่างที่บอกนะผมเริ่มกลับมาทำแล้วเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดจะมีอะไรที่ช่องทางนั้น แล้วก็ถ้ามี คอมเมนต์มีความคิดเห็นอยากสอบถามอะไรมา inbox ทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวผมไปตอบ วันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรถยนต์อะไร รอชมกันได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอดครับผม วันนี้ผมโค้กไปแล้วครับ สวัสดีครับ ดูเข้าโค้งดิ โอ้โหโคตรมัน นี่นี่นี่เดี๋ยวแถมนิดนึงก่อนปิด โค้งทางลงถนนด้านหน้านะครับ มันเป็นโค้งที่แบบว่าองศาเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวผมลงให้ดูนี่ตรงนี้ ดูซิ มั่นใจขนาดไหน CX-3 ปกติโค้งเนี่ย ผมจะชะลอความเร็วเหลือประมาณแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ย เออ แต่คันนี้ เก้าสิบ ได้อยู่ เนี่ยมันจิกโค้งพอสมควรเลย <laughs> ไปแล้วจ้า